ยุงสมัยเนี้ย ฉลาด ทันสมัย
ที่รักคะวันนี้มีอะไรทานบ้างคะ ที่รัก ที่รัก
อืม รอแป๊บ
น่ารักอะ
อ่ะ คลีนคลีน
นี่มาอะไรอะไม่เอาอะจะกินเลือดจะกินเลือดจะกินเลือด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  จะกินเลือด
อยากตายก็ไปดิ นี่ไง
ในห้องนอนล่ะ
นี่ก็มี
เลือดเด็กก็ได้
มันก็มีหมดอ่ะ
ในสวนได้ไหม งั้นไปกินที่ร้าน ไม่ไหวแล้วเว้ย
ฟังนะที่รัก
พอ BlackHole รอยุงที่หลอด ยู วี เอ ทำปฏิกิริยากับไทเทเนียมไดออกไซด์ซึ่งเลียนแบบลมหายใจเดียวกับมนุษย์ เมื่อยุงตามกลิ่นและถูกดูดเข้าไปในเครื่องจะทำให้ยุงขาดน้ำขาดอาหารและแห้งตายในที่สุด
ก็อยากกินเลือดอยู่ดีอ่ะ
ไม่ได้ฟังกูเลย
ยุงยังต้องกินคลีน
หาเมียใหม่ดีกว่า
ชีวิตดีถ้าไม่มียุง
Why?
เออเปรี้ยวกินเลือด
เครื่องดักยุง BlackHole